ค่ะวันนี้พวกเราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ด
น้องอะไรบ้าง
มีน้องฟ้าใส
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ อันปันที่ผู้ที่ซึ่งผ่านมาแล้ว3 EP นะคะ อันนี้เป็น EP ที่4น้องฟ้าใสก็มาแจมด้วยชื่ออะไรคะ
น้องฟ้าใสค่ะ
เป็น EP แรกของฟ้าใส
EP
EP แรกของฟ้าใสใช่
ที่ฟ้ายกชนกัน
อันนี้อันปันก็จะเล่น โชว์โชว์
มันยูมาล
แมนยูล้อหรือเบสแมนยูก็จะโชว์ฟอร์มล้อหรือเบสชื่ออะไรครับ
เด็กชายแมนยูครับ
โอเคเปลี่ยนรองเท้าเลยเปลี่ยนอุปกรณ์
ดูนี่นะฉันเล่นเป็นแล้ว นี่เป็นลายทะเลมีไฟที่ล้อแล้วก็มีไฟที่ล้อ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู
บอกให้พี่เมย์ติดตามช่องของพวกเราด้วยช่องอะไรคะ ช่องอะไร
Puzaพาซิ่ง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 
อย่าลืมให้พี่เมย์กดไลค์กด
แชร์
กด
subscribe ด้วยนะคะ ฮะ
เอาทางนี้สิลูกขึ้นข้างบนดิปะแมนยูใส่เสร็จยังเร็ว จะใส่ให้ได้ดิ
โคตรยากเลยมันล็อกอยู่
อ๋อเอาอันปันโชว์พาวเลย อุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยี่ยม
ขึ้นไม่เป็นไร
ต้องมีบาดแผล
อายุใส่ไม่ได้อีกแล้ว
เจ็บไหมลูกเจ็บเป็นแผลไหมเมื่อกี้ มันเก่งนะมันกระโดดก่อนอ่ะ
ล้มแล้วถ้าเกิดมีการหัวแตกก็โอ้ยแม่มันข้ามตัวอยู่
สลับกัน
โบกมือด้วยว้าว
เมื่อกี้อาจารย์ลมโคตรเจ๋งเลย
เยี่ยมแท็ก โอ้โห
เขาเล่นอะไรอีกนะ
ออกหน่อยออกหน่อยไปเร็ว
ฟ้าใสของเราเป็นสเก็ตลูกไม่ใช่เซิร์ฟ
เก็บผัก
ปันเก่งกว่า
ฟ้าใสทำเหมือนเซิร์ฟเลยอ่ะ
อ้าวก็มันโยกได้อะ
โยกได้ก็มาโยก เอ้า มาทุกคน
โอ้ยปันมันขี่ไอ้ปันมันทำไอ้ปันมันเอาตีนเหยียบข้างหลังอ่ะ ตีนมันเหยียบข้างหลังไอ้ตีนมัน ข้างหน้าเบาๆไว้เวลาแล้วมันกระดกมันก็ไป ได้อะดิ
ลุงติ๊ก
มามันก็ไม่เก่งอ่ะ
ทำอะไรกิน
เพิ่งเล่น
ลุงติ๊กดูเก็บผักเยอะแยะเลยไปตลาดไหม
ฟ้าใสเหยียบเหมือนอันปันดิลูกดูเหมือนอันปันดิ
แก้ออกเลยลมมันหลอกมัน
ทำไมหนูต้องยกหนูไม่กระดกกระดกเหมือนอันปันทำอ่ะ เอาโค้ง
ก็เห็นมันโดนแล้วมันจะหน้าทิ่มอ่ะ
อ๋อ พระเอกของเรา อันปันก็ EP 4แล้วก็จะคล่องหน่อย วันนี้ล้อหรือเบสจะได้โชว์ไหมเนี่ย ล้อหรือเบสเนี่ย
ทำไมข้างนี้มันไม่ใส่ได้ข้างนี้ใส่ไม่ได้
เนี่ยอันนี้มันเข้าไปข้างใน นี่ไง
โอ้เดี๋ยวหน้าทิ่มทั้งคู่นะครับ เออ
พ่อดูนี่ พ่อ
เอา ยัดตีนเข้าไป เออเนี่ยอันนี้มัน
ไหนมานี่ดิ ไหนมานี่ดิไอ้
เอาไหมได้แล้ว
ใส่ทำแบบน้องไอ้ลูก โซนนี้ก็จะมีอะไรแปลกๆ <laughs> ปั่นจักรยานถอยหลังนะครับ โอ้ลีลาเด็ดเจ๋ง <laughs>
แล้วก็หัวแตกฟาดไม่
ยาวไปครับ ยาวไป ธีรมนนะครับ เอ้ยไม่ใช่เด็กชายธีรพัฒน์ครับ ผิด
แม่ออกหนูจะไปแล้ว
ไปได้ไกลมากเลยนะครับ ความสามารถพิเศษของเด็กชายธีรพัฒน์นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ฟ้ายกล้อกลับมาเลยพี่ฟ้า <laughs> ช้างปั่นจักรยาน <laughs> เฮ้ยรถออกมารถออกมา
โอ้ย ชอบหนู โอเค ล้อสีฟ้าเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน ใช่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 
วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม Puzaพาซิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ